เยอะขนาดนี้ที่มารวมตัวกันอยู่และเป้าหมายเดียวกันคือขึ้นถึงฝั่งนิพพาน นะ หลวงตาว่า บัว บัว จะบานสะพรั่ง ทีละดอกสองดอกพ้นน้ำขึ้นมา ส่งกลิ่นหอมด้วยศีลด้วยธรรม วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะ หลวงตาคิดว่าบัวเนี่ย จะพ้นน้ำขึ้นมาได้หลายดอก นะ ที่ตรงนี้ นะ หลวงตาคิดว่า นะ หลวงตาทุ่ม ลมหายใจที่เหลืออยู่นี้ จะทำให้ดอกบัว บานสะพรั่งขึ้นมาหลายๆดอกโลกจะได้เย็น นะด้วยศีลด้วยธรรมด้วยความเมตตาธรรม ศีลธรรมต้องกลับมาถ้าศีลธรรมไม่กลับมาโลกาจะวินาศคือจิตใจคนต้องเน่าเฟะมากกว่านี้เนาะ พวกเราช่วยกันประกาศซึ่งสัจธรรม เนาะไม่เป็นไรเนาะเออ ดูแลถ้าสักเดือนสองสามเดือนออกพรรษาเนี่ย ไอ้ผมยังหาที่ไม่ได้ผมจะรถเข้าไฟแนนซ์ ไม่มีปัญหาเนาะ เออ ต่อแน่นอนเนาะ ต่อแน่นอนตัดใจแล้ว ทำไมแล้วก็จะทำสายพานจากตัวเรือไหลขึ้นมาเลย ทหาร จริงๆคงคงเดินเข้ามาไม่ได้แล้วล่ะทำไหลเข้ามาเลย นะตั้งฐานแล้วไหลขึ้นมาเหมือนเขาเรียกอะไรนะ
ชาบู
อะอะไร
<laughs> ชาบู
ร้านอะไรเขานะ
ร้านชาบู
ฮะ
<laughs>
ชูชิเออชูชิ เป็นสายพานมา สายพานไหลมาแบบนี้ นะ มันคงได้ทำอย่างนั้นแหละถึงจะทัน นะ อืมนะ อืม กูก็ว่าได้ดีนะต่อได้อีกนะอย่างน้อยก็ ถึงอยู่เดี๋ยวไปวัดดูได้ถึงถนนนะยี่สิบเมตรเนาะ อ่า อะไรวะ ได้แม้กระทั่งข้าวจี่เลยเหรอ นะ วันนี้เนาะ เป็นวันที่เก้า ครับ หลวงตา ก็จะไป รับนิมนต์อีกวันหนึ่งก็ไม่ไกลหรอก ที่อบต.ดอนจิกเนาะ คนแก่คนแก่อยากเจอหลวงตา โอ้เรียกร้องเหลือเกิน เอฟ ซี คนแก่ เออ รวมกันอายุประมาณ สามหมื่น ปีนี่แหละอยู่ในศาลาเนี่ย รวมอายุเนาะ อยากเห็นหลวงตาแล้ว เห็นหน้าหลวงตาแล้วชื่นใจว่างั้นตอนเป็นสาวก็ไม่พูดอย่างนี้เนาะแหม ตอนที่แจ้งยังมาพ่อผมน่วมเลยว่ะเนาะเออนะ มาเจอกันตอน <laughs> ตอนไม่มีฟันแล้วเงินเสียศูนย์แล้วเนาะ อ่าคนชราอำเภอสิรินธรเนาะจะไปรวมตัวที่อบต.ดอนจิกเนาะเพื่อ ปีกายหลวงตาไปเนี่ยโอ้โหฟันปลอมหลุดหลายคนเนาะ ขำหัวเราะออกมาหลุดไปนั่นน่ะโอ้โหไปโดนเพื่อนอีกเกือบประสบอุบัติเหตุเนาะ เออ อยากเจอหลวงตาปีนี้อยากเจอทุกปีว่างั้นนะเพราะว่าคงไม่ทุกปีหรอกเพราะว่ารู้แล้ว ครับ นะ มีแต่แปดสิบเก้าสิบแล้วให้ลูกหลานเข็นใส่รถมาแล้ว เนาะ ไปให้กำลังใจคนแก่หน่อยเนาะเออนะ มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหม ถ้ามีปัญหาอะไรไหมก็บอกมาได้นะ ถ้าไม่มีก็เตรียมตัวกินข้าวกันเนาะ
สวัสดีคุณเยาวลักษณ์สวัสดีคุณการดานะครับสาธุสาธุตอนนี้อยู่ในศาลาสิ้นคิดนะครับ
ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าอยู่เนาะ เนี่ยว่าอยู่ทางลงไหนสิขายอะไรละแปดหมื่นเงินมีแต่มีแต่หินเลย
ทางไหน
มันทางลงเมืองลงไป
ทางเขาทางเขา ทางเขามานะ
มอง เออมองอัน
เออหินเยอะๆนะ
ทางเออมองทางสิไปอั่นหาครูบาปู่
อ๋อ ทาง
เขาขึ้นมาอยู่ขวามือ มีแต่หินนี่ขายอะไรละแปดหมื่นโอ้ใบยังบ่มี
หลวงตาบ้าน หลวงป้ายาง
อืมไร่ละสามหมื่นเนี่ยไปอยู่ คือว่าค่าจองเนาะ
ไปประจำที่ <coughs> จำจำที่ประจำที่ สวัสดีครับ เมื่อวานเมื่อกี้ถามหาไม่ ถามหาแม่อยู่แต่ยังไม่เห็นนะ
หลวง โลหนึ่งสองสามสี่ ขอโอกาสครูบาอาจารย์คณะแม่ชี แล้วก็เพื่อนๆผู้ใฝ่ธรรมทั้งหลาย วันนี้วันที่เก้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะ เอ่อ ทุกวันทุกเวลา มีสติเป็นบาทเดินเนาะ สติสติเนาะ เออ อานาปานสติเนาะ ก็ มีสติแนบอยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออกเนาะ เราไม่ต้องไปรู้อะไรรู้แค่ลมหายใจ รู้ภายนอกเป็นสมุนไพรรู้ภายในเป็นมรรคนี่ มีสติแนบอยู่กับกายเนาะ ไม่ใช่ไปรู้มากมายมันรู้มากมายจน นั่งไม่ติดแล้วทุกวันนี้ มันต้องไปรู้อะไรรู้แค่ลมมันจะว่าง ว่างจากความรู้ว่างจากความเห็น อ่า ว่างจากเจตนาว่างจากตัณหาราคะว่างจากทุกสิ่งทุกอย่าง ว่างจนไม่มีอะไรเนาะ ว่างในสิ่งที่มีอยู่นี่แหละเรียกว่าว่างโดยสุญญตาอนัตตา เนาะ ด้วยอาศัยอานาปานสติ อ่าเฝ้าฝึกฝนนะ เออความเพียร เนาะ เอออย่าให้ขาดทำให้มากเจริญให้มาก เนาะ อย่าเสียเวลาอยู่เลยเนาะ เออ วันเวลาไม่คอยท่าเนาะสายน้ำไม่คอยท่าวันเวลาไม่คอยใคร เวลาคือกินสรรพสัตว์เข้าใจไหม เออหมดลงไปทุกวันทุกวันทุกนาทีนี่คือเวลาเนาะ เพราะฉะนั้นนักปฏิบัติทั้งหลาย ย่อมเป็นผู้เห็นโทษเห็นภัยเนาะ ของมัจจุราชของความไม่เที่ยงเนาะ ของสังสารวัฏของวัฏสงสาร เนาะ เพราะฉะนั้นถ้าใครมองไม่เห็นโทษเห็นภัยนะ ของการเกิดของความไม่เที่ยงนี้มันก็ยากนะ เนาะ ที่จะกล่าวอะไรก็ตามเนาะ ถือว่าเสียดายเวลาที่เกิดมาเป็นมนุษย์เนาะ ความเลิศแห่งความที่เกิดมาเป็นมนุษย์หรือภพนี้ ย่อมเลิศกว่า ภพอื่นๆนะ อ่าเพราะเทวดาก็เกิดจากมนุษย์นี่แหละ นะ เทวดาไม่มีแต่ศาสนาพุทธนะจะบอกให้ ทุกศาสนาเขาก็ขึ้นได้ สวรรค์ตกนรกได้เช่นกัน แต่นิพพานเนี่ย นะ มีแต่ ศาสนาพุทธทางสายอื่นไม่มีไม่มีรอยเท้าในอากาศ เนาะ เออนอกจากศีลสมาธิปัญญาเท่านั้น ที่จะนำตนออกจากสังสารวัฏวัฏสงสารนี้ได้ เห็นไหม เพราะฉะนั้น ศาสนาพุทธเราถึงเลิศด้วยตัวนี้แหละ นะอ่า อ่าที่นำตนออกจากทุกข์พ้นทุกข์ได้ นำออกจากตัวตนได้เนาะ เออ เพราะฉะนั้นนะ เราเกิดมาเป็นมนุษย์ถือว่ามีสมบัติอันเลิศคือเป็นมนุษย์เต็มภูมิเนาะ อ่าและก็สิ่งที่เลิศกว่านั้นคือจะเกิดมาพร้อมกับ มาพบมาเจอพระธรรมคำสอนอันประเสริฐนี้เนาะเออ แล้วจะอยู่ยังไงล่ะถ้าไม่รีบขวนขวายไม่รีบไขว่คว้า เนาะ อ่า อ่า จะมัวเพลินอยู่ใหญ่เนาะ โลกหนึ่งก็แค่เรามาเดินเล่นแล้วก็จากไปเนาะ อ่าโลกหนึ่งนี่เนาะ อ่าเพราะฉะนั้น นะ ขอให้ตั้งอกตั้งใจ มีความเชื่อมั่นในศีลในธรรมในความเป็นกุศลเนาะ หลวงตาก็ พูดอยู่ทุกวันมีอะไรไหมพระน้อย
ครับขอโอกาสหลวงตาครับ มีคำถามจากถ่ายทอดสดคุณพรเดชศรีศิลป์ ขอถามครับพระที่ ปาราชิกแล้วเป็นอุปัชฌาย์บวชพระแล้วพระที่บวช จะได้เป็นพระไหมครับ
อ๋ออุปชาถ้าไม่รู้ก็ไม่เป็นไรถ้ามีเจตนาปกปิดเข้าไปด้วยกันนั่นแหละมันอยู่ที่เจตนา จำไว้ อ่าแล้วจะมาบวชทำหอกอะไรอ่ะ ถามตัวเองทำปาราชิกขาดจากความเป็นโยมบรรลุธรรมได้นะ จำไว้ แต่บวชพระไม่ได้ขวางที่มรรคผลนิพพานเลย พระปาราชิก อ๋อมันจะเหลือเหรอ จริงไหม เออมันจะเหลือเหรอ นะ สมัยนี้ไม่รู้หรอกว่าอุปชาหรือไม่อุปชาปาราชิก นะ กูอยากมีเครื่องสแกนอยู่เนี่ย กูว่าสีกากอฟนี่นะเครื่องเครื่องสแกนอย่างดีเลย ฮะ วัดกันไปเลยอย่างเงี้ยนะ อ่าใครดีใครชั่วมันจะได้เห็นเห็นกันเลยนะ แต่ไม่ใช่สเปคกูหรอกดูแล้วเนาะ
ขออนุญาตอีกคำถามครับจากไลฟ์สดคุณวัชรวิทย์ ทำบุญกับพระอรหันต์โดยที่พระอรหันต์ไม่รู้ว่าเราทำกับทำต่อหน้าพระอรหันต์จะได้อานิสงส์เท่ากันไหมครับหลวงตา
ได้เท่ากันล้านเปอร์เซ็นต์ได้เท่ากัน ที่จริงเนี่ย พวกเราไม่เข้าใจเรื่องการทาน นะ ทานเนี่ยมีประกอบด้วยความสมบูรณ์ด้วยทานในสามประการหนึ่งบุคคลที่จะทานใจจิตใจที่จะทานสองวัตถุที่ทาน เนาะและสาม ผู้รับทักษิณาทาน อ่าเห็นไหม อ่าพวกเราจะได้ยินบ่อยๆคำว่าเนื้อนาบุญอะไรหรอคือเนื้อนาบุญเนาะ นาบุญนาบุญเนาะ ศีลวันโตเป็นผู้ทรงศีลเนาะโอ้รีบทำเลยเนี่ยครูพูดอย่างนี้พ่อใหญ่ดอน นะ ล้วงกระเป๋าเลย อ่า อ่าอ๋อ อ่า อ่า นะนี่คือ มันต้องประกอบด้วยตัวนี้ทำบุญกับสัตว์ได้แบบหนึ่งพระพุทธเจ้าก็พูดแจงไว้หมดสัตว์ไม่สมบูรณ์ดีทุกอย่าง แต่พวกเราเนี่ยมันเอาความพอใจความถูกใจ อ่า ไอ้วันนี้ถูกจริตไม่ใช่หรอกมันถูกกิเลสมัน การเข้าวัดจะมาขัดใจตัวเองนะเราต้องพิจารณาดูนะ นะ อ่ายาดีย่อมมีรสขม รักษาโรคได้รักษาโรคหายได้ นะ จริงไหม อันอ้อยตาลหวานลิ้นอย่างสิ้นซากหวานลงปากหวานหูไม่รู้หายใช่ไหมเออสุนทรภู่ใช่ไหม เออ จำไว้ อ่า นะ เพราะฉะนั้น อ่า อ่า โวหาร ต่างๆคำพูดต่างๆเนาะ เออ มันแก้ทุกข์ไม่ได้ดับทุกข์ไม่ได้ สิ่งที่จะดับทุกข์ได้ก็คือปฏิบัติเท่านั้น นะเออ ขอให้พวกเราต้องมั่นใจในพระธรรมคำสอนเอาอีกคำถามก็ได้เนาะ
เป็นเป็นขอฝากมาถึงหลวงตาครับไม่ใช่คำถามครับจากคุณกันกัลยาณินครับขออธิษฐานกับหลวงตาด้วยค่ะ ถ้าขายที่ได้จะถวายหนึ่งล้านทันทีอยู่สามใหญ่ตำบลหกไร่ค่ะ
โอ้มีใครไปซื้อให้มันหน่อยนะ เออได้ยินแล้วเนาะเออ ล้านห้าต่อรองกันได้ไหมเนี่ย ไปซื้อให้มันหน่อยเนาะเออมันจะได้ล้านหนึ่งด้วยค่าคอมมิชชั่น เนาะเออเอา ขอให้สำเร็จเนาะเออ เออขอให้ขายได้จะได้ด้วยเนาะ เอาละแค่นี้รับพร ยะถาวะริวหาปูราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตดินังเปตนังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจันตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปรโสยถามณิโชติระโสยถา อภิวาทนาสี ริสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง ภะลังสาธุ